แทนที่เราจะตั้ง stop loss and let the profit run เรากลับกลายเป็นว่าตั้ง stop profit and let the loss run คือแนวต้านและแนวรับครับผมบอกวิธีการคำนวณ stop loss แล้วก็แนวทางการป้องกันไม่ให้เหตุการณ์ cut profit and let the loss run เนี่ยเกิดขึ้นกับพวกเราอย่างแน่นอนครับ เวลาที่หุ้นเนี่ยราคามันขึ้นเราอยู่ในขาขึ้นแท้ๆเรากลับขายหุ้นตัวนั้นทิ้ง แต่ในทางกลับกันเวลาที่หุ้นเนี่ยราคามันตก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 ลงไปเรื่อยๆ เรากลับปล่อยให้ loss เนี่ยมัน run ไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นวลีที่ว่า cut the profit and let the loss run ยังจำคลิปที่แล้วได้ไหมครับผมที่วิววี่พูดเกี่ยวกับว่าการตั้ง stop loss ของตัวเราเอง แทนที่เราจะตั้ง stop loss and let the profit run เรากลับกลายเป็นว่าตั้ง stop profit and let the loss run เหตุการณ์นี้นะครับ มีใครเคยเกิดขึ้นกับตัวเองบ้างไหมครับ ยังไงก็ช่วยคอมเมนต์ลงมาข้างใต้บอกวิววี่กันหน่อยนะครับผม เพราะว่าตัววิววี่เองเนี่ยก็ประสบแล้วก็เจอมาเต็มๆเลยครับ เวลาที่ราคาหุ้นขึ้นวิววี่กลับขาย แต่พอเวลาราคาหุ้นตกวิววี่กลับเชื่อว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันก็กลับขึ้นมาอีก จนกลายเป็นว่าตกแล้วตกอีกขาดทุนจนเจ๊งหมดเนื้อประดาตัวก็มี วันนี้นะครับวิววี่จะมาบอกวิธีการคำนวณ stop loss แล้วก็แนวทางการป้องกันไม่ให้เหตุการณ์ cut profit and let the loss run เนี่ยเกิดขึ้นกับพวกเราอย่างแน่นอนครับ โอเค guys take the wheel เราไปท่องตลาดหุ้นกับวิววี่กันครับ แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปกันนะครับ ยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้กับช่องของวิววี่ด้วยนะครับ อันดับแรกนะครับผมวิววี่ก็จะมาแนะนำเทคนิคการคำนวณค่า stop loss แบบง่ายๆ ให้กับทุกคนก่อนนะครับ แต่ก่อนที่วิวีจะมาบอกเทคนิคการคำนวณค่า stop loss เนี่ยวิวีจะขออนุญาตยกตัวอย่างหุ้น NRF นะครับ ซึ่งเป็นหุ้นที่วิวีซื้อจริงเล่นจริง แล้วก็มอนิเตอร์อยู่จริง แต่ก็อย่างที่วิวีบอกมาตลอดนะครับผมว่าวิวีไม่ใช่กูรูวิวีไม่ใช่ผู้รู้วิวีไม่ใช่ expert และวิวีก็ไม่ได้มาบอกว่าจะต้องซื้อหุ้นตัวไหน หรือว่าจะต้องซื้อขายหุ้นตัวนี้ในราคาที่เท่าไหร่วิวีแค่เอาประสบการณ์ของตัวเอง และเทคนิคที่ตัวเองลองใช้และได้ผลจริง มาบอกกับทุกคนเท่านั้นนะครับ ก็คือหุ้น NRF นะครับทุกคนวิวีเนี่ยเข้าไปตอนที่ราคาอยู่ในตลาดเนี่ย 8.9 บาท ซึ่งจำนวนเงินที่วิวีซื้อไปทั้งหมดเนี่ยคือจำนวน 40,000 บาทนะครับทุกคน เสร็จแล้ววิวีอยากจะรู้ใช่ไหมว่าเฮ้ยเราอยากตั้ง stop loss อะแต่เราจะตั้งที่เท่าไหร่ดีวะวิวีก็เลยย้อนกลับไปดูสถิติ แล้วก็ไปดูกราฟของหุ้น NRF ครับวิวีเนี่ยก็พบว่าหุ้น NRF เนี่ยราคามันจะเด้งขึ้นเด้งลงอย่างเงี้ยครับผมแต่จุดต่ำสุดที่มันลงมาเนี่ยก็คือ 8.3 บาท พอราคาหุ้นตกมาแตะที่ 8.3 ปุ๊บเนี่ยมันจะเด้งกลับขึ้นไปทุกทีเลย ไม่เคย หลุดจาก 8.3 เลยวิวีก็เลยเอาค่า 8.3 เนี่ยครับมาในการคำนวณค่า stop loss ของวิวีเอง การคำนวณก็ง่ายๆเลยครับ ก็คือเอาราคาที่เราซื้อลบกับราคาจุดต่ำสุด แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาผลลัพธ์ ไปหารด้วยราคาที่เราซื้อเราก็จะได้เป็นเปอร์เซ็นต์ของความสูญเสียที่เราจะเกิดขึ้น ก็เอาเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ครับผมไปคูณด้วยจำนวนเงินที่เราซื้อทั้งหมด มันก็จะออกมาเป็นจำนวนเงิน ที่ว่าถ้าเกิดหุ้นมาตกลงไปจนถึงราคาเท่านี้บาท เราจะเสียเงินเป็นทั้งหมดเท่านี้บาท วิวีพูดอย่างนี้ทุกคนอาจจะงงใช่ไหมครับ ถ้างั้นวิวีจะลองยกเป็นตัวเลขคำนวณให้ดูคร่าวๆนะครับผม วิวีเข้าหุ้น NRF อยู่ที่ 8.9 บาทใช่ไหมครับ และราคาต่ำสุดที่มันเคยตกลงมาเนี่ยก็คือ 8.3 บาท ก็คือเอา 8.9 ลบ 8.3 ผลต่างมันก็เท่ากับ 0.6 ใช่ไหมครับทุกคน เสร็จแล้ววิก็เอาผลต่างตัวนี้ไปหารด้วยราคาที่วิวซื้อก็คือ 8.9 ก็คือเอา 0.6 หารด้วย 8.9 มันก็จะเป็นผลลัพธ์ออกมาเป็น 0.067 ใช่ไหมครับทุกคน พอมันเป็น 0.067 ปุ๊บเนี่ยวิก็เอาไปคูณกับ 40,000 ก็คือจำนวนเงินที่วิวซื้อหุ้น NRF ไปทั้งหมด ตอนที่ราคา 8.9 พอคูณออกมาแล้วเนี่ยครับมันก็จะ อยู่ที่ประมาณ 2,700 บาท เลขถ้วนๆเนาะก็คือเลขกลมๆ ก็คืออยู่ที่ประมาณ 2,700 บาท ฉะนั้นตอนนี้ครับค่า stop loss ตัวนี้เราก็ได้มาแล้วว่า ถ้าเกิดหุ้นมาตกไปที่ 8.3 วิวีจะเสียเงินทั้งหมด 2,700 จากเงิน 40,000 ที่วิวีลงไป ถามว่าตัววิวีรับได้ไหม อันนี้ มันแล้วแต่บุคคลนะฮะวิวีอาจจะรับได้ คนที่ดูchannel ของวิวีอยู่อาจจะรับไม่ได้ก็ได้ แต่สำหรับตัววิวีเองวิวีถือว่ามันยังเป็น percentage ที่ค่อนข้างน้อยอยู่ ยังเป็นจำนวนเงินที่วิวีรับได้ ฉะนั้นระหว่างทางเนี่ยครับหุ้นเนี่ยมันไม่มีทางขึ้นขึ้นอย่างเดียว หรือว่าลงลงลงอย่างเดียวอยู่แล้ว มันก็จะเด้งขึ้นเด้งลงเด้งขึ้นเด้งลงเด้งขึ้นเด้งลงอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆ ฉะนั้นตราบใดที่มันยังไม่เด้งลงมาเกิน 8.3 วีวีก็จะปล่อยให้มัน run ของมันไปเรื่อยๆ แต่นะครับ ถ้าวันใดวันหนึ่งที่ราคาหุ้นมันตกลงมาต่ำกว่า 8.3 แม้กระทั่งแค่ 8.2 ก็แล้วแต่วิวีจะ stop loss ก็คือ cut loss ทันที แล้วหลังจากวิวี cut loss ไปแล้วนะครับวิวีก็จะมาดูเทรนด์อีกรอบหนึ่งครับว่าราคาหุ้น NRF ของวิวีเนี่ยมันจะโต ตกลงไปจนถึงที่เท่าไหร่ กว่ามันที่จะเด้งขึ้นกลับมาอีก ก็คือเราก็จะต้องมานั่งศึกษาดูเทรนด์กันอีกรอบครับว่าไอ้กราฟหุ้นของ NRF ตัวเนี้ยมันจะเป็นยังไงต่อไป ทีนี้เราก็รู้แล้วนะครับวิธีการคำนวณค่า stop loss ของตัวเราเอง แต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ยังไงก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยดูจนจบคลิปจริงๆ เพราะว่า ทางคลิปเนี่ยมันมีเทคนิคดีๆ จนถึงวินาทีสุดท้ายเลย ไม่อยากให้ทุกคนพลาดสิ่งดีๆไปนะครับ แล้วตอนนี้เราก็จะมาพูดถึงการป้องกันที่จะไม่ให้เหตุการณ์ cut the profit and let the loss run เกิดขึ้นกับเรานะครับผม ง่ายๆเลยครับ เราจะต้องรู้ความหมายของเจ้า 2 ตัวนี้ก่อนก็คือแนวต้านและแนวรับครับผมทุกคน แนวต้านและแนวรับนะครับ ง่ายๆเลยครับ มันคือเป็นการเก็บสถิติของหุ้นตัวนั้นจากอดีตมาก่อนนะครับผม ว่าแนวรับใช่ไหมครับ ก็คือสถิติที่ว่ามันเคยตกลงมาต่ำสุดเท่านี้อย่างที่วิวคำนวณค่า stop loss เมื่อกี้ครับผมถ้าเกิดทุกคนยังจำได้ ก็คือว่าถ้าเกิดมันตกลงมาจนถึง 8.3 ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นทุกที ฉะนั้นแนวรับของ NRF View เนี่ยก็คือ 8.3 ส่วนแนวต้านนะครับผมก็คือค่าสถิติที่ว่าหุ้นตัวนี้มันเคยขึ้นไปสูงสุดเท่าไหร่ พอมันแตะตัวนี้มันก็จะเด้งกลับลงมาทันทีไม่เคยพ้นเลขตัวนี้เลยเนี่ยก็คืออย่างเช่นตัวอย่างของ NRF ก็คือ 10 บาท ฉะนั้นแนวรับของ NRF ก็คือ 8.3 แนวต้านของ NRF ก็คือ 10 บาท อันนี้ทุกคนพอจะเข้าใจนะครับผมความหมายระหว่างแนวต้านกับแนวรับ พอเรารู้ความหมายของแนวต้านกับแนวรับแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้วิววี่ก็มีหลักการที่ง่ายมากๆเลยครับ basic โคตรๆสำหรับทุกๆคนเลยก็ง่ายๆเลยครับว่าแนวรับมันเกี่ยวโยงกับคำว่า stop loss ใช่ไหมครับ ถ้าราคาหุ้นมันตกทะลุแนวรับเมื่อไหร่ เราก็ cut loss ซะ ไม่ต้องสนอะไรแล้ว เพราะว่ามันไม่เคยต่ำลงมากว่านี้ มันมีความเป็นไปได้ที่ว่าราคาหุ้นตัวนี้จะดิ่งลงเหวไปเลย ซึ่งเราก็จะเจ๊งหมดตัวแน่นอน ใช่ไหมครับผมทุกคน ฉะนั้นหลักการสำหรับแนวรับก็คือว่าถ้าราคาหุ้นมันตกทะลุแนวรับลงไปเมื่อไหร่ เราก็ cut loss มันซะ อย่าเสียดาย แล้วค่อยมาดูเทรนกันใหม่ แต่หลักการสำหรับแนวต้านนะครับ อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีหลักการสำหรับแนวต้านอย่างชัดเจนครับทุกคน เพราะว่าแนวต้านจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ความพึงพอใจของแต่ละคน อย่างบางคนใช่ไหมครับ แนวต้านของ NRF เนี่ยอยู่ที่ 10 บาท เราอาจจะพอใจก็ได้ว่าเฮ้ยฉันซื้อที่ 8.9 ราคาหุ้นฉันเด้งขึ้นไปจนถึง 10 บาทแล้ว ฉันพอใจ พอแตะแนวต้านปุ๊บฉันขายเลยทันทีก็ได้ แต่อันนี้เป็น trick ที่วิววี่ใช้นะครับ ตรงที่ว่าถ้าราคาหุ้นเนี่ยมันแตะ 10 10 10 10 10 บ่อยๆ เหลือเกินแล้วมันมีครั้งไหนที่ว่าราคาหุ้นเนี่ยของ NRF วิววี่เนี่ยมันทะลุ 10 บาทขึ้นไปเมื่อไหร่ อันนั้นวิววี่จะ let the profit run ครับ เพราะว่ามันเกินแนวต้านแล้วอะคือราคาหุ้นมันคือมันอยู่ในกราฟขาขึ้นแล้วแน่นอนมันขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งเราไม่รู้แล้วว่าเมื่อไหร่เราจะต้องมาดูแนวดูเทรนด์กันอีกรอบหนึ่ง อย่างเงี้ยครับทุกคนพอจะเข้าใจไหมฮะว่าเราจะไม่มี limit ในการที่ว่าถ้าเกิดมันทะลุแนวต้านแล้วเราจะ let the profit run ไปเลย เราจะไม่ไป set limit ของมัน แต่ สำหรับแนวรับแล้ว ถ้าเกิดมันทะลุแนวรับเรา set limit คือตัดเป็นตัดเลยครับ เพื่อไม่ให้หมดตัว เพื่อจะให้มีเงินเหลือมากพอที่จะเอาไปช้อนใหม่ ซื้อใหม่ ซ่อมใหม่ หรือว่าเล่นหุ้นตัวอื่น เพื่อเอากำไรมาชดเชยกับสิ่งที่เราสูญเสียไป อย่างที่วิวีเคยบอกนะครับผมว่าตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วเนี่ยก็คืออยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ลองศึกษาแล้วก็ดูกราฟ ลองศึกษาดูประวัติดูความเป็นมาของหุ้นที่เรากำลังจะซื้อด้วยตัวของเราเองจริง ๆ พอเราได้เข้าไปศึกษาพอเราได้เข้าไปดูแล้วเนี่ย เราก็จะรู้แนวทางรู้เทรนด์รู้แนวต้านรู้แนวรับ รู้ว่าเฮ้ยหุ้นตัวเนี้ยปกติแล้วเนี่ยมันเป็นยังไง โดยวีวีมั่นใจนะครับว่าหลังจากที่เราศึกษาแล้วรู้แนวต้านแนวรับของมันแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถ cut loss and let the profit run ได้อย่างแน่นอนครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับก็คงจะเป็นประโยชน์แล้วก็สามารถเป็นเทคนิคช่วยให้กับผู้เล่นหุ้นหน้าใหม่ได้นะครับผม และถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องวิวีด้วยนะครับวิวีจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆ อย่างนี้มาบอกทุกคนอีกนะครับ ยังไงวันนี้วิวีไปก่อน สวัสดีครับ